วันนี้ถ่ายภาพบรรยากาศนะคะในงานของที่ร้านลงนะคะ อันนี้คันนี้นะคะมาอัพชุด control นะคะ จาก เซตระบบ ยี่ห้อหัวฉีดตัวเดิมนะคะ เปลี่ยนเป็นตัว 300 ISA2 นะคะ อันนี้วันนี้สำหรับวันนี้ก็มีติดตั้งแก๊สนะคะ เดี๋ยวไปดูคันแรกกันก่อนเลยนะคะ คันนี้เป็นคัน Camry ค่ะ ลูกค้าติดตั้งโดยถังแคปซูลนะคะ 58 ลิตรนะคะ ตอนนี้ช่างก็ยกถังมารอประกอบตัววาล์วใส่นะคะ แล้วก็ช่างไฟก็เดินไฟนะคะ แล้วก็โซนข้างหน้านะคะ ก็ ลงงาน ในการติดตั้งนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งกันเลยนะคะ ก็ คันนี้นะคะก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ากำลังรอเรียกว่า ปรับจูนนะคะ รอปรับจูนแล้วก็รอเก็บงานนะคะ อันนี้ก็จะดู สวิตช์ตำแหน่งนะคะ ของรถคันนี้ตำแหน่งที่เราวางนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูด้านหลังหน่อยนะคะ ค่ะ และก็ถังโดนัทนะคะ จะเป็นถังขนาด 54 ลิตรนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาคันต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็น Mazda นะคะ เป็นถังโดนัทเหมือนกันค่ะ 54 ลิตรเลยนะคะ คันนี้ก็กำลังประกอบวาล์วอยู่เลยนะคะ ลูกค้าจะเห็นภาพโดยรวมนะคะ ช่างไฟก็กำลังเดินไฟ นะคะ ของระบบแก๊สอยู่นะคะ ตัวกล่อง ECU จะอยู่ใต้เกจคอนโซลนะคะของหน้ารถนะคะอันนี้ก็กำลังติดตั้งในส่วนของงานด้านหน้าให้อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพโดยรวมนะคะ คร่าวๆนะคะ ในงานติดแก๊สของวันนี้นะคะ นอกจากติดตั้งแก๊สแล้วนะคะ Engineer Gas ก็รับทำ ช่วงล่างนะคะ ฟิตเครื่อง Overhaul เกียร์นะคะ ฟอกเกียร์ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับส่วนของตัวรถยนต์นะคะ หรือซ่อมกล่อง ECU ที่ร้าน ก็รับทำนะคะ มีแค่เบาะกับสีเท่านั้นเองนะคะ ที่ร้านเราไม่ได้ทำนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในการใช้บริการของที่ร้านนะคะ ก็โทรมาได้เลยค่ะ 0863279939 ค่ะ